ฮัลโหล สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เกม Oxygen Not Included นะ ก็อยู่กับผมเช่นเดิมครับ VaneHide ก็อยู่กับ Oxygen Not Included ใน EP ที่ 13 ละ จาก EP ที่แล้วครับที่เราได้สร้าง เกี่ยวกับ ห้อง ภูเขาไฟทองแดงนะก็ตอนนี้เนี่ยเราได้ทำระบบอัตโนมัติเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าจะโชว์นะ แต่ภูเขาไฟทองแดงเนี่ยอยู่ในฤดูหลับไหลแล้วครับ ก็ เอาเป็นอย่างนี้ดีกว่า เปิดการทำงานให้มัน รับทุกอย่างนะ โอเค ไม่ใช่เฉพาะเก็บกวาดดิ ทุกอย่างเลย โอเค ดูดไปครับ หลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะทำการส่งไปยังเครื่องนี้นะ เดี๋ยวขอเร่งเวลานิดนึงก็แล้วกัน แล้วก็มันก็จะทำการส่งสายพานไปครับ สาเหตุที่ผมต้องทำอย่างนี้เนี่ย เดี๋ยวมาดูกันตรงนี้ครับ พื้นโลหะเนี่ยมันมีอุณหภูมิอยู่ที่112 องศาใช่ไหม ซึ่งในเมื่อมันเป็น 112 องศาแล้วเนี่ย ไอ้น้ำที่อยู่ในอากาศเนี่ย 114 องศาครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูทองแดงกันก่อนนะ ทองแดงตรงนี้เนี่ย 107 องศาครับ หลังจากที่มันปะทุออกมาแล้วนะ ตอนที่มันปะทุออกมาเนี่ย เมื่อมันโดนเข้ากับน้ำที่อยู่ด้านล่างนี้นะ มันก็จะเหลือประมาณ 200 กว่าองศาครับเมื่อรูปของเราพาทองแดง 200 กว่าองศาออกไปเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ ไม่อยากจะคิดนะว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะ เช่นพาไปสร้างสายไฟใน อาณานิคมของเราเนี่ย อาณานิคมของเราก็จะร้อนครับ ใช่ ถึงแม้เราจะมีระบบหล่อเย็นอยู่แล้วก็เหอะ ไม่ใช่ระบบหล่อเย็นดิ ระบบทำความเย็นในอาณานิคมอยู่แล้วก็เหอะ แต่มันก็ ยังเป็นปัญหาอยู่นะ เราก็เลยต้องจำเป็นที่จะ ทำให้ระบบเนี่ยมันหมุนเวียนครับหมุนเวียนก็คือปรับอุณหภูมิด้วยไอ้น้ำที่อยู่ในอากาศนะ คือปรับอุณหภูมิของของแข็งอ่ะจะพูดยังไงดี คือปรับอุณหภูมิของ ทองแดงอ่ะให้มันเย็นลงนิดนึงก่อนที่จะ ส่งออกไปยังอาณานิคม ก่อนที่ลูกของเราจะนำไปใช้งานก็ประมาณนั้นครับ โอเค จาก part ที่แล้วใช่ไหมที่เราบอกว่าเดี๋ยวเราจะมาสร้างให้เสร็จเรียบร้อย ซึ่งจะทำในนอกรอบใช่ไหมล่ะ ก็เดี๋ยวถ้าหากว่าทันนะ เดี๋ยวผมจะมาทำใน part นี้เลย เนื่องจาก เราเนี่ยติด เรื่องของสไลม์จาก part ที่แล้วอยู่นะ ก็ แล้วในระหว่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำการขุดไปก่อนเลยก็แล้วกัน โอเค เดี๋ยวผมจะตั้ง บันไดนะ แล้วก็ขุด โอเคครับ ผมได้ทำการตั้งบันไดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ แต่เราอยากจะให้มาโฟกัสตรงนี้ครับ น้ำครับ โอ้โห น้ำเน่านะ รู้สึกว่ามันจะมี เหลืออยู่ค่อนข้างเยอะเลย ก็ โอ้โห ตรงนี้อีกเยอะนะ เอาละ ในเมื่อเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคุณผู้ชม ผมก็จะทำการยกบันได ไม่ใช่ยกบันไดดิ ยกกำแพงขึ้นมาให้มันสูงอีกนิดนึงนะ เพื่อที่จะรองรับน้ำที่มันจะไหลลงมาจากด้านบน และเราก็ทำการขุดตรงนี้ไปครับ นะแล้วก็เดี๋ยวเมื่อมันร่วงลงมาเนี่ยเราก็จะทำการ จัดเก็บครับโอเค ก็ทำการเร่งเวลาขั้นสุดครับ โอเคครับผมคิดว่าดูปเนี่ยจะทำการเก็บสลามที่อยู่ตรงนี้ให้เป็นที่สำเร็จเรียบร้อยแล้วนะก็ดังนั้นเนี่ยเราจะทำการขุดตรงนี้กันเลย ก็ ขุดขอบๆนี้ก่อนครับ แล้วก็ทำการขุดไปเลยนะเป็นระยะทางกว้างๆไปเลย โอเคครับเราก็ได้ทำการสั่งคำสั่งขุดไปแล้วนะก็รอให้ดูปมาขุดครับแต่เนื่องจากเนี่ยเขาเรียกว่าชุดสูทก็แล้วกันหน้ากากออกซิเจนของเราเนี่ยมีอยู่แค่4ชุดนะก็เลยทำให้ดูปที่ไปยังบริเวณตรงนี้เนี่ย มีแค่4คนแค่นั้นเองดังนั้นแล้วคนอื่นจึงว่างงานครับในเมื่อมันว่างงานใช่ไหมเราก็จะทำการ สั่งคำสั่งอื่นให้กับมันครับ โอ้คุณผู้ชมเดี๋ยวผมให้ดูอะไรนิดหนึ่ง เราเจอกับปล่องไอ้น้ำอุ่นอีกแล้วก็ผมอีก1ปล่องนะโอ้โห นั่นก็หมายความว่าในอาณานิคมของเราเนี่ยมีปล่องไอ้น้ำอุ่นถึง4ปล่องเลยนะซึ่งมันเป็นจำนวนที่ มากใช่มาก เยอะมากๆเลยแหละ คือจากประสบการณ์การเล่นที่ผ่านมาของผมเนี่ยผมเคยเจอมากสุดนะแค่3ปล่องใช่และก็เป็นปล่องไอน้ำเย็น1ปล่อง ในเมื่อพูดถึงปล่องไอน้ำเย็นละจาก part ที่แล้วเนี่ยผมได้ลืมบอกคุณผู้ชมไปเว้ย ตอนนี้เนี่ยเราเจอปล่องไอน้ำเย็นแล้วครับซึ่งมันอยู่โอ้โหใน ไบโอมน้ำมันใช่ เอาละเดี๋ยวไปดูกันหน่อย บ่อพ่นน้ำเน่าเย็นครับ คือเราเนี่ยต้องการน้ำเน่านะใช่เพื่อที่จะทำต้องบอกว่าเอาปล่องไอน้ำเย็นเนี่ยไปทำหลายๆอย่างเลยแหละไม่ว่าจะเป็นการเลี้ยงพืชหรือว่า ทำต่างๆนะซึ่งมันจำเป็นแต่ในเมื่อมันอยู่ในไบโอมน้ำมันครับเราก็จะยังไปไม่ได้ก่อนนะเนื่องจากเราจำเป็นที่จะต้องเคลียร์น้ำมันดิบอะไรก่อนนะแล้วก็ต้องระวังเกี่ยวกับ ต้นสปอร์ซอมบี้ด้วยซึ่งตอนนี้เรายังไม่เห็นนะตอนนี้เรายังไม่เห็น โอเคในระหว่างที่ดูปขุดนะเดี๋ยวเราก็จะทำการให้ดูปตัวที่ว่างๆอยู่นะมาทำการขุดลงมาตรงนี้ครับโอเคก็ขุดกันเลย โอเคครับก็ขุดไปประมาณนี้นะหลังจากนั้นก็จะทำการขุดเปิดเลย ในนี้เนี่ยมันมี anti entropy thermo nullifier เรียกยากนะก็ขอเรียกเป็นเครื่องทำความเย็นโบราณกันแล้วกัน เรียกง่ายดี เอาละในระหว่างที่รอให้ดูขุดมานะเดี๋ยวผมก็จะทำการลากท่อไฮโดรเจนมาก่อนครับซึ่งไอ้เจ้าเครื่องทำความเย็นโบราณเนี่ยมันจะใช้ไฮโดรเจนในการเติมเชื้อเพลิงนะ โอเคก็จะทำการลากท่อมาก่อนครับไปที่ท่อก๊าซนะ ท่อไฮโดรเจนอยู่ทางด้านนี้ครับ เดี๋ยวเราจะต่อออกมาจากตรงนี้เลยก็แล้วกันนะไปที่สะพานข้ามท่อครับโอเคแล้วก็ลากท่อก๊าซออกมา อย่างนี้ เอาละ อย่าให้มันชนกันนะ แล้วก็ลากขึ้นไปเลยครับ ตามเส้นทางนะ โอเค น่าจะประมาณนี้หรือเปล่า โอเคฮะ คุณผู้ชมก็เดี๋ยวขอตัดภาพมาตรงนี้นิดนึงนะ ใช่แล้วครับ ปั๊มก๊าซของเราเนี่ยมีปัญหาแล้วในตอนนี้ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่จะพูดว่ายังไงดีล่ะเนี่ย ซวยนะ ซวยชิบหายเลย <laughs> ซวยชิบหายเลยแหละ ก็จะพูดยังไงดีครับ อุณหภูมิของก๊าซธรรมชาติเนี่ยมันอุณหภูมิสูงมากเลยนะ ทำให้ปั๊มก๊าซอมกันทองของเราเนี่ย มันพังลง เนื่องจากปั๊มก๊าซธรรมดาเนี่ยรู้สึกว่าเดี๋ยวขอไปดูในระบบท่อก๊าซนิดนึงครับ ไปในเรื่องของในปั๊มก๊าซแล้วเนี่ย โอเค เจอละ ปั๊มก๊าซเนี่ยใช่ครับผมมันมีอุณหภูมิสูงสุดได้แค่ 75 องศานะ ถึงเราจะใช้อมกรรมทองไปแล้วก็เหอะ มันก็จะได้แค่125 องศา ซึ่งตอนนี้เนี่ยปาไปเท่าไหร่ละ 125.5 คือมันร้อนเกินไปแล้วล่ะนะตอนนี้ ในเมื่อปล่อง ไกเซอร์เนี่ยทำงานเรื่อยๆใช่ไหม มันก็จะร้อนขึ้นเรื่อยๆครับ ในเมื่อมันร้อนขึ้นเรื่อยๆเนี่ยก็หมายความว่ามันจะพังครับ ใช่ เราจำเป็นที่จะต้องใช้เหล็กกล้านะมานะ เพื่อที่จะมาทำปั๊มก๊าซนี่ เดี๋ยวเราขอไปดูในส่วนของท่อก๊าซนิดหนึ่ง อย่างที่เห็นครับ ดูเหมือนว่าเรื่องของก๊าซธรรมชาติเนี่ยมันจะ มีปัญหาละ ไหนๆก็ไหนๆละ ไหนดูท่อสิ โอเค ในระหว่างที่ท่อมันว่างเปล่านะ เราก็ทำการรื้อถอนท่อไปก่อนครับ ตอนแรกเนี่ยที่เราทำชุดสูตรอวกาศไม่ได้นะ เนื่องจากมันมีปัญหาเรื่องท่อนี่แหละ ในเมื่อตอนนี้ไม่มีท่อแล้วก็ทำการรื้อถอนอย่างนี้ไปก่อนครับ โอเค เดี๋ยวสายไฟ ไปดูที่สายไฟนิดนึง ว่าละ ดีนะไม่สวย โอเค ก็สายไฟครับ ลากมาอย่างนี้แล้วกัน โอเค แล้วก็ตรงนี้เองก็รื้อถอนไปเลย โอเคครับ ตัดภาพมายังพื้นที่ตรงนี้นะ ดูเหมือนว่าเครื่องทำความเย็นของเราเนี่ยก็จะทำงานได้อย่างไม่ติดขัดเลย ก็ทำการขุดไปอีกนิดนึงก็แล้วกันเพื่อให้มัน มีพื้นที่ในการทำความเย็นนะ ก็เดี๋ยวเราจะทำการอุดตรงนี้นะ เนื่องจาก ยังไงดี มันเป็นพื้นที่ที่ ไม่แนะนำให้มีความเย็นลอดผ่านออกไปได้นะ ก็จะตั้ง เอาไว้ตรงนี้เลยแล้วกัน แล้วก็ทำพื้นออกมาให้มันนิดนึงครับ เอาละหลังจากนั้นเราก็จะมาดูที่ระบบอัตโนมัติของเราอีกนิดนึงนะ ก็เดี๋ยวเราจะทำการสร้างเป็นพื้นโลหะอย่างนี้ครับ เนื่องจากต้องการให้ มันรับความเย็นจากตรงนี้เข้ามานะ แล้วก็ไปที่ระบบสายพานครับ เป็นสายพานตรงนี้นะ โอเค ประมาณนี้ครับ แล้วก็ลากออกไปยังตรงนี้นะ ใจจริงเนี่ยอยากจะลากออกไปด้านนอกตรงนี้เลยนะ ก็เดี๋ยวทำอย่างนี้ก็แล้วกัน ดึงขึ้นไปครับ แล้วก็ทำการเป็น ตัวข้ามสายพานครับ อย่างนี้นะ แล้วก็สายพานลากออกไป อ่ะประมาณนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นตัวเท แล้วก็ตรงนี้เองก็ทำการรื้อถอนไปครับ โอเคครับไปดูกันในเรื่องของแคลอรี่ของเรานิดนึงนะก็เบอร์รี่ยัดไส้ของเราเนี่ยเหลือแค่ 221,000 ละ แต่เบอร์รี่รมควันของเราเนี่ยปาไป100,000ละคืออย่างนี้ครับเราเนี่ยไม่มีพริกไทยพินชาไปทำเป็นเบอร์รี่ยัดไส้นะ โอเคครับผมก็เดี๋ยวผมจะทำการ ติดตั้ง เจ้านี่ก่อนก็แล้วกันนะมันเป็นท่อน้ำครับก็คือเครื่องปั๊มของเหลวนั่นเอง ติดตั้งลงไปอย่างนี้แล้วก็ทำการลากสายไฟลงมาครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ามันจะสร้างถึงไหมนะจากพื้นที่ตรงนี้เนี่ย แล้วก็ทำการสร้างท่อครับ ดูท่อหน่อย โอเคท่อครับผมมาอย่างนี้นะ ก็เดี๋ยวเชื่อมกับตรงนี้เลยแล้วกัน อย่างนี้ครับ แล้วก็จะทำการสร้างบันไดลงมาก็แล้วกันนะเนื่องจากมันสร้างท่อไม่ได้ใช่ครับผมมันสร้างท่อตรงนี้ไม่ได้ ก็เดี๋ยวสร้างบันไดลงมาอย่างนี้ เอาละครับผมดังนั้นแล้วเนี่ยในระหว่างที่เรารอให้ดูขุดไอ้เจ้านี่จนกระทั่งมันเสร็จนะก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันในเรื่องของลูกพิบครับ พิบเนี่ยมันบอกว่า เดี๋ยวขอเปิดฐานข้อมูลนิดหนึ่ง พิบเนี่ยมันจะกินไอ้เจ้าต้นอาร์เบอร์ครับไม่ใช่ต้นอาร์เบอร์สิต้องเรียกว่ากิ่งของต้นอาร์เบอร์ใช่ครับผมแล้วก็ คลี่เป็นดินนะ20 กิโลกรัม ถ้าหากว่าถามผมนะมันสุดยอดสุดยอดสำหรับผมแล้วผมชอบมากเลยนะไอ้เจ้าพิบเนี่ย เนื่องจากจะพูดอย่างนี้ครับไอ้เจ้าพิบเนี่ยมันสามารถปลูกพืชให้เราได้นะ โอเคดังนั้นแล้วเราจะมาสร้างห้องสำหรับพิบเอาไว้ก่อนนะในตอนนี้ก็เดี๋ยวสร้างเป็น ตรงนี้ครับผมแล้วก็ทำเป็น ประตูมุ้งลวดครับอย่างนี้นะ ตรงนี้ก็จะขุดไปอีกหน่อยนึง อย่างนี้ครับ โอเค แล้วก็ทำการ สร้าง ตู้เก็บของเอาไว้ครับ โอเคเมื่อมันทำการขุดเสร็จแล้วใช่ไหมเราก็จะทำการนำเมล็ดพืช เป็น เดี๋ยวหานิดนึงครับผม ลูกโอ๊ตอาร์เบอร์ครับลูกโอ๊ตอาร์เบอร์เนี่ยเราจะไม่สามารถหาได้ในแบบนี้นะเราหาได้จากการที่นำมันมาจาก Fishing Port ครับใช่ครับต้องเอามาจาก Fishing Port เท่านั้นนะก็จัดเก็บลูกโอ๊กอาร์เบอร์ในนี้ครับ เดี๋ยวเราจะมาทำเป็น ขีดจำกัดการปลูกพืชกับมันกัน ต้นอาร์เบอร์เนี่ยมันจะ ใช้ประมาณ3ช่องนะ ก็สร้างเอาไว้ประมาณนี้ครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยจะทำการไปที่อาหารครับแล้วก็ที่ปล่อยสัตว์นะ เพื่อที่เราจะได้จับพิบมาปล่อยไว้ในห้องนี้ โอเคครับผมดูเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยเกี่ยวกับ พื้นที่ไบโอมสลามของเราตรงนี้เนี่ยดูโอ้โห อย่างนี้ครับคุณผู้ชม เราขุด biome slime จนถึงตรงนี้แล้วนะ แล้วบังเอิญมันมาชนกับ biome slime อีกกัน เดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวค่อยนอกรอบกันแล้วกัน จะทำขึ้นไปเอาจนทะลุเพดานไปเลย <laughs> ประมาณนั้นครับ ก็หลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะมา วางไอ้เจ้าสิ่งนี้กันนะ ก่อนอื่นเลยขอสั่งรื้อถอนบันไดไปก่อนครับ มันดูเหมือนว่าสลามเนี่ยจะลอยน้ำนะ22 ตันโอ้เยอะชิบ ใช่จริงๆด้วยดูเหมือนว่าสลามเนี่ยจะลอยน้ำผมไปปลดมดดีหรือเปล่า เนื่องจากเราจะมาทำอย่างนี้ครับ เราจะตั้ง เป็น พื้นอย่างนี้นะ ใช่เป็นพื้นอย่างนี้แหละ โอเค และหลังจากนั้นเนี่ยเราจะทำการตั้งไอ้เจ้านี่ครับ มันคือตู้เคลียร์ของอัตโนมัตินะ ก็หันมาทางด้านนี้ครับ ทำไมเราถึงต้องใช้ตู้เคลียร์ของอัตโนมัติ เนื่องจากอย่างนี้ครับ เราจะทำการเก็บสลามนะ แล้วก็ปล่อยมันลงไป ยังน้ำ เนื่องจากหากมันตั้งเอาไว้อย่างนี้เนี่ย มันจะทำการปล่อยออกซิเจนเน่าเรื่อยๆไง ก็ค่อนข้างจะมีปัญหานะ เนื่องจากออกซิเจนเน่าที่สลามปล่อยมาเนี่ย มันจะมีเรื่องเกี่ยวกับเชื้อปอดสลามเกี่ยวข้องด้วยนะ โอเค เดี๋ยวทำการวางเอาไว้สัก3ตู้กันแล้วกันตรงนี้ เอาละ แล้วก็ในระหว่างนั้นเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาสร้างเป็นพื้นระบายอากาศกันนะ ก็1อันครับ 2อัน 3อัน แล้วก็4อัน 5อัน 6อัน ประมาณนี้ก็แล้วกัน เอาสัก7อันตรงนี้ด้วย แล้วก็สร้างเป็นสายไฟมาครับ โอเค เดี๋ยวเราจะสร้างเป็น deodorizer กันนะ เพื่อที่จะทำการ จะพูดยังไงเดีย เปลี่ยนออกซิเจนเน่าตรงนี้เนี่ย เป็นออกซิเจนดีให้หมดเลย โอเคครับ ทำการ กดเฉพาะเก็บกวาดนะ แล้วก็ทุกอย่าง ไม่ใช่ทุกอย่างสิ เอาเป็นสลามไหนสารอินทรีย์ครับผม แล้วก็เลือกเป็น สลามนะ แล้วก็คัดลอกค่าครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยทำการจัดเก็บกวาดให้หมดเลยครับ เก็บกวาดนะ เก็บกวาด โอเค มันก็จะเก็บสลามมาปล่อยให้นะ โอเคครับ ผมคิดว่าตอนนี้เนี่ยดูปทำการเก็บสลามให้เราเสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยแล้วนะ เราก็จะทำการขุดมายังตรงนี้ครับ ไปอย่างนี้นะ ก็ทำการขุดมา2ช่องครับ เพื่อที่จะเปิดทางเข้าทางเดินให้นะ แล้วก็เราจะมาวางแผนกันก่อนว่าจะทำยังไง พื้นโลหะครับ เอาเป็นอย่างนี้แล้วกัน โอเคนะ ก็ประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็ทำการขุดเข้าไปครับ เอาละ หลังจากนั้นเนี่ยเราจะมาทำเป็นตู้สายพานต้นทางนะ วางเอาไว้ตรงนี้เลยแล้วกัน โอเค 1เครื่องครับ แล้วก็ รู้สึกว่ามันจะไกลเกินไป เอาเป็นตรงนี้ดีกว่า 1เครื่องครับ โอเค แล้วก็ทำการยกเลิกไอ้เจ้านี้ไปก่อนนะ โอเคครับหลังจากนั้นเราจะทำการต่อสายพานนะ เป็นในรูปแบบนี้ครับ ลากขึ้นไปเลยอย่างนี้นะแล้วก็ ลากมายังห้องนี้อ่ะ แล้วก็ทำการต่อปลายสายพาน โอเค เดี๋ยวไปดูในเรื่องของสลามนิดนึงครับ สลามนะไปดูกันที่ปอดสลามครับมันบอกว่า มันเนี่ยอยู่รอดในอุณหภูมิ10องศาถึง100องศานะนั่นก็หมายความว่า อุณหภูมิของห้องนี้เนี่ยตอนนี้คือลบ40องศาครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยผมก็จะทำการฆ่าเชื้อโรคสลามบนสลามนะฆ่าเชื้อโรคสลามบนสลามด้วยวิธีการนี้ครับก็คือปล่อยเอาไว้ในห้องเย็นแต่ให้มันเนี่ยเกิดความเย็นใช่ไหมล่ะแล้วก็เชื้อโรคของสลามเนี่ยก็จะหายไปครับ อีกวิธีหนึ่งที่ผมเองก็ ไม่เคยใช้นะเนื่องจากส่วนใหญ่แล้วไม่ได้ทำครับ เดี๋ยวขอไปดูในเรื่องของแปรรูปครับผมเป็นเครื่องสกัดสาหร่ายนะเครื่องสกัดสาหร่ายนี่มันบอกว่าใช้สกัดสาหร่ายนะออกมาจากก้อนสลามใช่ครับผมมันใช้ก้อนสลามเนี่ยในการสกัดเป็นสาหร่ายซึ่งได้สาหร่ายมารู้สึกว่าจะเป็น 30% มั้งถ้าจะไม่ผิดนะเคยคิดเอาไว้อย่างนั้น แล้วก็มันก็จะได้เป็นน้ำเน่าด้วยเช่นกัน ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าถ้าหากว่านำสลามที่ยังไม่ฆ่าเชื้อเนี่ยสาหร่ายที่ออกมาเนี่ยมันจะมีเชื้อสลามอยู่ไหมแต่ว่าผมเนี่ยไม่เคยทำไงเพราะเนื่องจากส่วนใหญ่แล้วผมจะเอาสลามไป เปลี่ยนเป็นดินเน่าก็คือให้ไอ้เจ้าปลาคูมันกินใช่ครับผมเอาให้ปลาคูมันกินเนื่องจากดินของเราเนี่ย ในแต่ละอาณานิคมของผมเนี่ยผมจะเป็นคนหนึ่งเลยนะที่มีปัญหาเรื่องดินตลอด <laughs> ใช่ครับ โอเคในครั้งนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาสลามเนี่ยใส่ไปในเครื่องตู้สายพานต้นทางนะหลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวขอต่อสายไฟนิดนึง โอเคหลังจากนั้นเนี่ยตู้สายพานเนี่ยก็จะลำเลียงสลามขึ้นไปอ่ะยัง ไม่เห็นภาพเดี๋ยวเอาเป็นสร้างเสร็จแล้วก็ค่อยมาว่ากันก็แล้วกัน โอเคครับผมดูเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยดุ๊กเองก็จะสร้างให้เราเสร็จแล้วนะเราก็ไปทำการเลือกที่สารอินทรีย์ครับเอาเป็นสลามนะอ่ะ ก็ตั้งค่าความสำคัญเป็นระดับ9ไปเลยครับใช่แล้วครับ ผมเนี่ย ย้ายจากตรงนี้เนี่ยขึ้นมายังตรงนี้นะเนื่องจากสลามเนี่ยมันลอยอยู่นะของเราเนี่ยใช่สลามของเราเนี่ยมันลอยดังนั้นแล้วก็เลยตั้งตรงนี้ทำไมไม่รู้เหมือนกันก็เอามาวางไว้ตรงนี้ก็แล้วกันใช่ใช่ หรือเราจะเอาเป็นแขนกลดี เนื่องจากมันลอยอยู่นะแล้วก็แขนกลน่าจะทำงานได้ดีกว่าดูปแหละคิดว่า เพราะดูปเนี่ยทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้เหมือนกันเอาเป็นสร้างแขนกลด้วยก็แล้วกันถ้างั้น ดูปของเรามันชักช้านะ โอเคก็สัก2ตัวครับ อ๋อใช่รู้ละทำไมดูปถึงไม่ใช้งาน เนื่องจากเราไม่ให้เรายังไม่ได้กดอนุญาตให้ดูปใช้งานครับ อย่างนี้นี่เอง โอเคก็เอาไปส่งครับ ตอนนี้สลามเองก็ได้ไหลขึ้นไปแล้วนะตามเส้นทางครับ ดูที่เชื้อโรคครับโอ้ ไหลขึ้นมาอย่างนี้เลยนะ โอเคเชื้อโรคถูกส่งไปแล้วครับ ปล่อยลงมาโอเคสลามชิ้นแรกเนี่ยมีเดี๋ยวไปดูกันที่เชื้อโรคนิดนึงครับ ปอดสลามนะ สลามเขาเรียกว่าชิ้นแรกก็แล้วกันมันมีปอดสลามอยู่ 70,294 ตัว จำนวนเชื้อโรคเนี่ยจะลดลง 47 ต่อวินาทีแล้วก็ลดลงครึ่งหนึ่งเนี่ยใน 1.7 ไซเคิล มันบอกว่าล้อมรอบด้วยออกซิเจนเน่าเพิ่มขึ้น 4% ก็ไม่ใช่ปัญหานะ ออกซิเจนเน่าแล้วยังไง ทำเป็นพื้นโลหะมาปิดเอาไว้เลยโอเคทำไมแขนกลถึงไม่จับสลามที่มันลอยเคว้งคว้างอยู่แล้วเนี่ย นะ งงคือนี่งงจริงเว้ย เอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวผมขออนุญาตไปปิดมด ไอเจ้าสลามลอยน้ำเนี่ยลองดูก่อนนะว่ามันจะ เป็นผลไหม โอเคครับผมหลังจากที่ผมได้ไปปิดมดนะสรุปแล้ว นี่ครับผมแขนกลของเราเนี่ยทำการหยิบสลามได้แล้วนะ ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นเนื่องจากไอ้เจ้ามดนั่นเลยนะก็ ปิดไปเลยก็แล้วกันเพราะว่ามันก็ จะเรียกได้ว่า ไร้ประโยชน์นะมันค่อนข้างจะไร้ประโยชน์นิดนึงแล้วก็มันก็ ไม่ถือว่าไร้ประโยชน์เลยทีเดียวเลยนะโอเค ในเรื่องของสลามเนี่ยก็จะถูกส่งไปยังตรงนี้เรื่อยๆนะตอนนี้สลามเนี่ยก็ปาไป19ตันแล้วครับ อุณหภูมิอยู่ที่ลบ 1.2 องศานะซึ่งผมคิดว่านะเมื่อดูจากสลามของเราในตอนนี้แล้วเนี่ยเดี๋ยวขอดูหน่อยสิ ขอไปดูที่ overlay เชื้อดีกว่าน่าจะหาง่ายกว่านะโอเคตรงนี้เนี่ยเหลืออยู่อีก19ตันครับ ไม่ใช่น้อยๆนะ ดังนั้นแล้วผมคิดว่าใน EP นี้เนี่ยใช่ใน EP นี้เนี่ยผมคิดว่าไอ้เจ้า จะพูดยังไงดี เกี่ยวกับสลามเนี่ยผมคิดว่าใน EP นี้เนี่ยต่อให้เราทำการส่งไปเรื่อยๆอย่างนี้นะมันก็ ไม่เสร็จครับน่าจะไม่เสร็จ คืออย่างนี้ครับผม เมื่อเราส่งสลามไปเรื่อยๆอย่างนี้ใช่ไหมไปดูกันที่ overlay เชื้อโรคครับ ก็จะขึ้น ไม่เกินล้านตัวนะก็คือไม่เกิน1,100,000ไม่เกิน1,100,000อย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวเราดูในตอนที่มันส่งมาตรงนี้นะโอเคปุ๊บ ชิ้นแรกครับสลามนะไปดูกันที่เชื้อโรคครับเชื้อโรคเนี่ยมีอยู่ 73,000 ตัว โอเค เอาละอันตัดมาครับอันตัดมาเองก็มีอยู่ 70,000 เช่นกันดังนั้นแล้วผมคิดว่าสลามแต่ละตัวเนี่ยคือมันจะมีจำนวนเชื้อโรคที่เท่าๆกันนะดังนั้นแล้ว เมื่อสลามถูกส่งมาอย่างตรงนี้เนี่ยมันบอกว่า เชื้อโรคนะครับผมก็จะลบ 60,000 นะใช่ 67,000 กว่า 70,000 ก็ราวๆประมาณ 70,000 นั่นแหละนั่นหมายความว่าสลาม1ชิ้นที่ถูกส่งออกมาเนี่ยที่ถูกส่งลงมานะมันจะ ลบไปเลย 70,000 ถูกส่งเพิ่มมา 70,000 ลบไป 70,000 นั่นก็หมายความว่า เชื้อปอดสลาม1ล้านตัวเนี่ยที่มันบอกว่าจะลดลงครึ่งหนึ่งใน11วิเนี่ยมันจะไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงครับเนื่องจากสลามที่ถูกส่งมาใช่ไหมมันมี 70,000 และมันหายไปต่อวิก็คือ 70,000 มันถูกส่งมา1วิ 70,000 หายไป1วิ 70,000 ดังนั้นแล้วค่าของมันจะไม่เปลี่ยนแปลงครับจนกระทั่งสลามที่อยู่บริเวณนี้นะถูกส่งออกไปจนหมดใช่ครับผมก็ดังนั้นแล้วใน part นี้เนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะไม่ทันนะ เอาไว้เราค่อยดูกัน part หน้ากันแล้วกันนะเนื่องจาก part นี้เนี่ยมันก็เวลาล่วงเลยมาค่อนข้างจะเยอะละ เดี๋ยวเราขอเช็คสลามที่ขอบๆตรงนี้นิดนึงนะว่ามันจะมีอะไรซ่อนอยู่อีกไหม ว่ามันจะมีสลามซ่อนอยู่อีกไหมนะครับผม ก็ปรากฏว่าจาก การดูคร่าวๆโอเคตรงนี้มีสลามอยู่นะอีกหนึ่งชิ้นก็เดี๋ยวเราจะทำการตั้งบันไดเอาไว้ครับ ประมาณนี้แล้วกัน โอเคแล้วก็ทำการขุดสลามตรงนี้ซะ เอาละ ข้างๆตรงนี้มีตรงไหนอีกบ้างไหม ดูเหมือนว่าจะไม่มีนะครับอ่ะใช่ดังนั้นแล้วเนี่ยเนื่องจากมันไม่มีสลามแล้วใช่ไหมก็หมายความว่าสลามที่เหลืออยู่เนี่ยก็แค่อยู่ตรงนี้ครับ ตรงนี้นะสลาม เหลือแค่17ตันละอ่ะแล้วก็ในส่วนของต่อไป ตรงนี้หมดแล้วครับผมแขนกุลทำการส่งสลามไปให้หมดแล้วนะ เอาละดังนั้นแล้วในเรื่องของสลามปอดติดเชื้อสลามเนี่ยตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาไว้ต่อกัน part หน้าแล้วกันนะครับผมโอเคในส่วนของเรื่องสลามเนี่ยเราได้ทำการจัดการไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเหลือแค่รอดูผลครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูที่พิบกันก่อนครับอ่ะพิบเนี่ยทำการปลูกต้น arbor ให้เราแล้วนะก็เราหยุดเราลืมโฟกัสไปกับมันแป๊บเดียวอ่ะมันก็ปลูกต้น arbor ได้ 30% ละ ไปดูกันที่ต้น arbor ครับผมมันบอกว่าอุณหภูมิร่างกายเนี่ย15-40 องศานะ แล้วก็ผมพามาปลูกตรงนี้เนี่ยค่อนข้างจะดีเลยอ่ะเนื่องจากไอเย็นจากท่อน้ำเย็นเนี่ยมันไม่ถูกส่งมาอย่างตรงนี้ มันก็คือค่อนข้างจะดีเลยนั่นแหละนะซึ่งถ้าหากว่าเราเนี่ยเอาไปปลูกในแปลงนะซึ่งเราคิดว่า อนาคตเราน่าจะลงแปลงแหละนะไอ้เจ้าต้น arbor เนี่ยมันใช้น้ำเน่า70กิโลกรัมครับใช่ ซึ่งเราเนี่ยยังไม่มีบ่อพ่นน้ำเน่านะก็มันค่อนข้างจะเปลืองนิดนึงถ้าหากว่าเราพาไปปลูกในตอนนี้ อ่ะแล้วก็ใช้ดิน10กิโลกรัมครับดินเองก็มาจากต้นพิบนะเอาละเดี๋ยวไปดูในเรื่องของข้อมูลของพิบกันหน่อยครับพิบเนี่ยมันบอกว่ากิน 0.4 หน่วยต่อ cycle นะรู้สึกว่าผล arbor เนี่ยจะแตกออกไปประมาณคือออกผล1ครั้งเนี่ยจะได้ประมาณ4ผลบ้างจำไม่ได้เหมือนกันเดี๋ยวเราค่อยไปดูข้อมูลชัดๆกันอีกในตอนที่เราปลูกลงแปลงกันแล้วกันโอเคแล้วพิบเนี่ยกินครับผมในเมื่อพิบกินใช่ไหมมันก็จะได้เป็นดิน20กิโลกรัมต่อ cycle ซึ่งมันก็ค่อนข้างดีเลยนะมันก็ค่อนข้างดีเลย คือเราจะทำการปั๊มดินได้ไงดินตอนนี้เนี่ยเราเหลือแค่ 131.7 ตันนะจาก EP ที่รู้สึกว่าประมาณ 5 6 หรือ 7 นี่แหละมันจะมีอยู่200กว่านะลดลงไป70กว่าตันละก็ เพื่อเป็นการปลอดภัยเนื่องจากผมเคยบอกไว้ใน part ไหนแล้วก็ไม่รู้จำไม่ได้เหมือนกันว่าดินเนี่ยผมเคยประสบปัญหาขาดแคลนครับเนื่องจาก part ที่ผ่านๆมาเนี่ยผมจะนำไปปลูกมิดไรบ้างหรือปาไปทำอย่างอื่นบ้างนะก็เลยขาดแคลนดินเราจะเลี้ยงเจ้าพิษเพื่อชดเชยในส่วนของดินที่เสียไปได้ครับ โอเคสรุปผล part นี้ครับก็เราทำการเลี้ยงพิษ ก็คือทำการเลี้ยงพิษได้สำเร็จนั่นแหละนะแล้วก็เราเนี่ยไปจัดการเรื่องระบบทำความเย็นเกี่ยวกับไอ้เจ้าภูเขาไฟทองแดงจนเสร็จสิ้นละ ตรงนี้เองก็ลบ37องศาละโอเคแล้วเราก็ทำการบุกเบิกพื้นที่สลามตรงนี้นะแล้วก็ ทำการ ห้องต้องเรียกว่าห้องฆ่าเชื้อสลามก็แล้วกันมันได้ผลดีมากเลยนะการฆ่าเชื้อด้วยความเย็นเนี่ย เอาละส่วนในเรื่องของเชื้อปอดสลามที่กระจายตัวอยู่ในบริเวณนี้นะก็เอาจริงๆมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเยอะเลยนะเนื่องจากมันเนี่ย ต้องเรียกได้ว่าลดจำนวนใน ออกซิเจนเป็นปกติอยู่ละ แต่ถ้าอยากให้เร็วกว่านั้นเนี่ยเราก็แค่ติดตั้งปั๊มก๊าซครับ1จุดตรงนี้2จุดนะ3จุดตรงนี้แล้วก็4จุดหลังจากนั้นก็ทำการต่อท่อออกไปยังบริเวณอาณานิคมที่เป็น น้ำแข็งอย่างนี้ครับ หลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะทำการ สูบอากาศเข้าไปไงเมื่อมันเจอกับอุณหภูมิที่เย็นอย่างนี้ยกตัวอย่างง่ายๆเลยครับตรงนี้ครับ เห็นไหมว่าออกซิเจนเน่าตรงนี้เนี่ยมัน 1.9 องศานะก็จำนวนลดลงครึ่งนึงเนี่ย11 วิดังนั้นแล้วเนี่ย เกี่ยวกับ เชื้อปอดสลามตรงนี้เนี่ยคือเมื่อมันโดนอุณหภูมิที่เย็นจัดนะมันจะทำการตายไปเองโดยธรรมชาติครับ โอเคครับผมก็สำหรับ part นี้นะก็ต้องขอจบเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะสำหรับ part หน้าจะเป็นยังไงก็อย่าลืมมาติดตามกันนะครับผม เดี๋ยวขอเกริ่นเอาไว้ก่อนนะว่าเราจะทำการ น่าจะเป็นช่วงนอกรอบแหละเราจะทำการขุดขึ้นไปเนื่องจากผมคิดว่าอีกไม่ไกลแล้วนะมันจะเจอกับอวกาศละใน part หน้าเนี่ยเราอาจจะได้เห็นอวกาศกัน ก็สำหรับ part นี้ก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บาย